สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DONAPAS Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ ratchaburi นี่วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปแล้วนะ นี่คนแรกเป็นดีมนะคะ เราจะแปะ ไอ จี แล้วก็ชื่อช่องไว้นะ <laughs> นี่แล้วก็มี คุณเบสเบส bye bye หน่อย กดไม่เห็น แล้วก็เจ้าเดิมนะคะ คุณมาร์ท แล้วเราจะแปะชื่อช่องคุณมาร์ทด้วยนะ เออ เรายังไม่เคยโปรโมทช่องคุณมาร์ทเลย ใช่ แล้วความพีคคือทุกคนคือเราอ่ะตั้งใจจะไปกินร้านนั้น นี่ร้านนั้น เป็นแบบร้านติ่มซำแต่คนเยอะมากคิวแบบสามสิบกว่าคิวเราเลยไม่สู้เราก็เลยเดินถัดมาร้านข้างๆ มากินก๋วยเตี๋ยวกัน เราไปกินกันก่อนเลยค่ะ เอาค่ะทุกคนนี่นัดก็กินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ขึ้นรถนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไป เดี๋ยวเราไปรอดูกัน <laughs> ทุกคนค่ะนี่ก็
มองงี้คืออะไรครับ
กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ ไม่เหลือสักอย่างบอกเลยว่า กินคุ้ม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆร้านนะคะว่าร้านเขาตกแต่งน่ารักแล้วก็เหมือนเขาเป็นฟาร์มมาด้วยมั้ง เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกกัน
การเข้าหาน้องอัลปาก้าจากด้านข้างนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับโอบกอดสัมผัสน้องบริเวณลำคอนะครับ หรือว่าด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ
ไป อย่ากลัวเร็วเพื่อคอนเทนต์
น้ำมันเจลของน้องส้มโอลูบหัวเขาได้เบาๆครับผม
ชื่อมันแก้วกับส้มโอเหรอ
เขาห้ามเขาห้ามห้ามเอานิ้วเหยียดตัวด้านข้างแบบนี้ หรือว่าด้านหน้าแบบนี้เขาจะไม่ชอบเขาสามารถจิกเราได้นะครับ ถ้าหัวเขาไม่เป็นไรครับผมแบบนี้ ตัวนี้ก็ห้ามไปลูบข้างหลังเขานะครับลูบเฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวครับผม มองแต่โอเค
ขี่นกกระจอกเทศ
เชิญครับอร่อยครับ
กูขี่ได้ไหม
เล่นในกิจกรรมเรามีอะไรบ้างนะสองร้อยเก้าสิบ
เที่ยวชมสัตว์ได้ทุกจุด เอาละค่ะ นี่เราก็เที่ยวใน Alpaka Hill กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามานั่งพักนะ ในคาเฟ่ของฟาร์มนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งสั่งเครื่องดื่มไปเป็นสมูทตี้นะ เพราะว่าอากาศแบบร้อนมากทุกคน เนี่ยเดี๋ยวออกจากที่นี่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราว่าจะไปคาเฟ่กันอีกหนึ่งที่นะคะ ก่อนกลับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจออีกทีหนึ่งที่คาเฟ่เลยค่ะ เอาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงคาเฟ่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อคาเฟ่ Coro Field นะ เป็นเหมือนฟาร์มเมลอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอ่อผลิตภัณฑ์ของเขาทุกๆอย่างอ่ะก็คือจะเป็นเมลอนคนน่ากินมากเราจะแบบแปะฟุตให้ดูนะคะว่าแบบมันน่ากินขนาดไหน เอาละค่ะทุกคนนี่นัดก็ออกมาจากร้าน Coro Field เรียบร้อยแล้วนะคะ นัดอยากจะแนะนำตัวเมนูที่เป็นปังลาวา เมลอนปังลาวา อร่อยมากทุกคน คือถ้าใครมาแนะนำให้สั่งเมนูนี้เลยนะคะ ยังไงก็ตอนนี้เราก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ เราก็จะขอปิด vlog ราชบุรีแต่เพียงเท่านี้ละกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย